สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับและอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับวันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ คันนี้นะครับผม สภาพสวยๆครับสีสันเดิมครับผม คันนี้เป็นรถไล่นะครับ สีเดิมครับผม เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ไม่หอนไม่เขกครับผม คันนี้จะได้เป็นฐานใหม่นะครับผม เป็นฐานนาซาฐานหกนะครับ ฐานพรวนครับผมด้านหลังสวยๆแน่นๆครับสีสันเดิมครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหา รถแทรกเตอร์ยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ คันนี้ครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รถคันนี้มาในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมพูดคุยต่อรองราคาได้ที่เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้เลยนะครับผม อ่ะช่างขับเลยครับ รถสวยๆสภาพเดิมๆครับคันนี้ราคาเบาๆครับ ยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ คันนี้นะครับผมระบบไฮดรอลิกดีครับผม ไวมากครับ กำลังเหลือๆครับ ไม่หอนไม่เกกนะครับผม เดินเงียบครับผมไม่มีหอนครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหา ยันมานะครับผม สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ คันนี้ครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผมย้ำอีกครั้งครับรถคันนี้มาในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมพูดคุยต่อรองราคากันได้เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านได้แล้วนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองนะครับขอขอบคุณครับ